เป็นไดโอ้คือเป็นแต่ได้หลายเถอะเว้ย ได้หลาย
โอ้ได้หลายเติบอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอกับเฮาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย นี่
มาอย่างอันนี้
หาแหย่ไข่มดแดงครับ มาหาจอบเบิ่ง
มาหาจอบเบิ่งนะคะ เพราะว่าปีนี้แล้งหลาย
เออ
ไม่ได้ฝนตั้งแต่เดือนตุลา
หนาวอยู่ ยังหนาวอยู่มื้อนี้นะ
หนาว อากาศเย็นขนาดเลย
ครับ
ขนาด กลางเดือนกุมภาแล้วนะคะ พอแล้วบอก
พอแล้วครั้งแรกแข้งมัน
นี่นะคะ หางมดแดง
นี่เป็นไผล่ะ
หืม
อยู่ข้างเทิงบ่
ข้างนั้นบ่
เป็นไผแท้
ก็เป็นอยู่
เนี่ยเบิ่งข้างอีกข้างหนึ่งก่อน นี่อีกข้างหนึ่งเนี่ยเบิ่งก่อน
มันบอก
อืม
ลงมาแล้วนะคะห้างนั้นไม่ได้
ได้อยู่
อืมเป็นไข่อยู่ได แสดงว่าเฮาก็มีความหวังอยู่ซะ
มดแดงก็บ่อยากไต่
เบิ่ง <laughs> ยังเสาบ่มันเย็น
มันเย็น อืมอากาศมันเย็น
ไปกันต่อ
ไป ต่อเฮา พอแล้วพอแล้ว นี่
สองห้างบ่อยู่นี่บ่
สามห้าง
สองสามห้าง
อืมแต่ห้างใหญ่ห้าง ส่งอยู่อยู่จะโสดอยู่ กำลังกอกๆอยู่
หนาวหลายมดแดงก็มีล้นเนาะ
อืม โอเค กินข้าว เป็นไข่แพะ
อืม
เอา ให้กินจะข้าวก็เอาดอก นี่
กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ
อืม มาสำรวจป่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เน้นหลายดอกมื้อนี้ <laughs> ขอแต่ได้กินจักหน่อยก็เอาดอกเออ ไปย่างต่อย่างต่อย่างต่อ พอแล้วครับ ทางต่ำ บ่เห็นมึงอย่าหัน
บ่ผู้ใดไปยืนเฝ้าหางมดส้ม มันไม่เห็นเลย
แต่ต่ำเลย
แต่สิมีบ่เท่านั้นล่ะ
อืม นั่นนั่นนั่น โอ้
เป็นตาได้กินอยู่แล้วเนาะเราเนาะ
อืม โถ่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 
อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณจะมีอีกหังหนึ่งนะคะ
นี่บ่
อืม ได้ใบหางแล้วบ่ คือสมอยอยู่แท้
ห้าง เออ ได้ห้างหนึ่ง
ใบหางหนึ่งก็ยังดี
ก็ยังดีเออใครใครใครขี้
อืม
เติมกัน โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เปลี่ยนเรา เทซะก่อน โอ้ได้หลายเติบอยู่
เนาะ
อืม เป็นไข่น้อย บ่ค่อยไต่ออกเลย มันหนาว
ต้องค่อยๆปล่อยเพิ่นออกเองนะคะ
อืม เย็นเย็น รอบนี้ อีกการอยู่
อายมดแดงขึ้นมานะว่าแซ่บรู้
ส้มเลยเนาะ
มีความรู้สึกว่าส้มหมดปะ
เออเอาแยกมันก่อน ถ่ายรูป หารูปแม่ ต่ำๆนี่อยู่นี่เนาะ
ตามอีหลี นี่เลย
เก็บนี่ก่อน
โอ้ยเป็นบ่บุ ส่งคือแท้
เป็นวัด
คือแตะไว้เลยจ้ะ จักไข่อยู่บ่
ไม่ได้
ได้แต่แม่
โอ้นึกว่าเขาจะเป็นไข่สิดอก
โอ้ยต่ำปานนี้สิเหลือบ่
ย่างฟัดไปเรื่อยๆ ศพมันละออก <laughs> ไม่อยากออกมันหนาว
ถึงแล้วเป็น สามสิบนาทีแล้วมั้งนี่
พ่ออีกแล้วครับนี่ สองห้างตัวนี้ น่าจะเป็นไข่แพกละเพราะว่ามันเคยเป็นไข่แพกหม่องเก่าเด้อนี่ หม่องเก่าของทุกปีครับเพิ่นเคยเป็นอยู่หม่องใดก็เป็นหม่องนั่นล่ะ แต่ปีนี้เพิ่น ใบไม้เพิ่นพัดไว้ไว้ ปีนี้ เพราะนั้นนี่ปรุง ไม่ค่อยเป็นก็ดอก ปีนี้ฝนยังบ่ทันได้โหยเลยเนาะปีนี้
ตั้งแต่ตุลาปีกายนี้นะคะไม่ได้ฝนเลย
ครับ มันก็เลยแบบว่า ต้นไม้ต้องพัดใบเบิดแล้วยังได้ปรุงอยู่
เอาสักก่อน
เออก็ได้ถ้วยน้อยน้อยๆอืม
พอได้กินอันนี้อยู่ดอก
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวสิแย่อีกข้างหนึ่งก่อน
อืม
ข้างหนึ่งสองข้างก่อนเป็นข้างใหญ่อยู่ เอา
อยู่นี่สองห่างนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอยู่บ่นะคะ โอ้ยอยู่นี่ก็สองห่างเฮ้ยนี่
เออเห็นแล้ว
นี่นี่นี่
ถ้าเป็นตัวแย่ยากกว่านี้
ต้นนี้นะบ่
อืม
เป็นตาได้ยี่บ่
ไข่แพกคือเก่าฮะ
อืม เป็นไข่น้อยนะคะต้นฤดูกาล ทรงปลายเดือนมกราสาวไทยไม่ได้มานะคะเพราะว่า เพิ่นเย็นแห้ง
หนาวเนาะ โอ้เป็นไข่ต้นอยู่ฝนอยู่
ไข่ยังก็เอาละวันนี้ ว่าแต่ได้กิน
ไข่ต้นวะ
เป็นไข่ต้นหรอวะ
อืม โอ้กกนี่บ่เคยเป็นไข่ต้นจักเทื่อเดะ
ตั้งเก่ามาต้นฤดูก็เป็นไข่น้อยเนาะ
อืม
โธ่ได้ไข่โตดแล้วได้
เออแต่ไม่หลาย
อืม
แม่มันท้องหลาย อาจจะประมาณนี้นะ นี่ได้ห้างหนึ่ง ห้างยังไม่ได้ ผลงานชุดแรกของเราก็ได้ ได้อยู่ครับ
อืม
อ่า
ได้อยู่ โอ้ เกือบครึ่งป่องกันได้เนาะ
อืม ก็ยังบ่ทันได้หลายดอกเพราะว่าใบไม้ทันได้ปลง
แม่นปีนี้นะ หนาวโดน
อืม เอา
ไป
ย่างต่อ น่าสิได้จักหน่อยแล้วก็ กลับแล้วครับ เพราะว่า มันบ่เป็นตาเป็นเราก็บ่ค่อยอั่น เพิ่นว่าจั่งใดวะมันบ่ค่อยมีเนาะ เราก็มาหาเบิ่ง หาอยู่หากินพอได้กินแล้วก็จั่งกลับรอบนี้เพราะว่า มันทันได้เป็นหลาย พออีกแล้วพออีกแล้ว
ห่างต่ำต่ำ
หม้องนี้ก็คุปีเพราะว่า หม้องนี้น่ะต้นไม้เพิ่นสิเขียวอยู่ตลอด มันเลยเฮ็ดให้เพิ่นเป็นตลอด เพราะเราเคยเอาอยู่ไสเนาะมันก็เป็นอยู่หั้นนะ
แม่น มดแดงก็คือกันกับเห็ดนี่แหละค่ะ เคยออกอยู่ไสกะอยู่หันตลอด
อยู่หั้น
ทุกปี
แต่ปีนี้น่ะมันอันนั้นเนาะ มันหนาว มันค่อยเป็นไข้ไปแล้ว นี่ได้น้ำ
ก็เป็นตะมีอยู่
ไข่แพรก
มีอยู่ เออ เป็นไข่น้อย อืมอืมอืม
อยู่พี่บ่
คู่อยู่ อืมคู่พงพุน โอ้ได้การอยู่เนาะ
ได้อยู่พอได้กิน
แม้เพิ่นค่อนข้างที่จะเกาะกันนะคะถ้าอากาศเย็น มันมีลมแห้งๆ อืมอืมอืม
อยู่พี่บ่จ๊ะโอ้อยู่พี่
อ๋อ มีการบอกว่าพ่ออีกบอก <laughs> โอ้ สองสามห้างเมื่อกี้นี่นะ เนาะเอาวัด โอเคมากเลย
เออ บ่ไม้ทันได้ปลงปีนี้นะพี่น้องเลย บ่ไม้ทันปลงมันเลยทันได้เป็น
แบบร่อนเลยนะคะคุณ บางเทิงเทิงผู้
นี่
ค่อนข้างที่จะพุ่นนะเบิ่ง
แห้งแล้งปีนี้
แห้งแล้งแห้ง
หน่อยๆนึงรอบนี้กะ เราคัดตัวนี้แล้วเราก็สิย่างกลับครับพี่น้อง เพราะว่า มันบ่เป็นตาเป็น ใบไม้ไม่ได้ ย่างกลับกัน หาเลาะกลับกัน ก็เป็นอยู่ ประมาณได้สองพับพีพี่น้องเอ้ย
สองปี
<laughs> ไม่ได้หลาย ได้พอได้กินนี่ละ เนาะ ได้พอได้หา พออีกครั้งหนึ่งแล้ว ใบยังบ่ทันได้นั่นอยู่ โอ้แต่ก็บ่แน่วะ อยู่เทิงกกนะครับ
ก็เป็นแต่เป็นไข่ต้นแต่หังนี่
ข้าแม่มหลาย ไข่ใหญ่อยู่มั้ง
อืม
เนาะ
แม่นขนาดน่ะ เห็นบ่
อืม
เมื่อกี้นี่นะ
แต่บ่หลาย อันนี้ๆๆ มีอยู่ โอ้
คู่แท้
อยู่ห้องนี้เนาะ
ซูมแตะจังน้อยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ได้การแต่หังนี้เฮ้ย
โอ้หนักแม่มันเลยวะ
นักแม่ นี่เป็นนักไข่เนาะ เป็นไดโอ้คือเป็นแต่ได้หลายเถอะเว้ย ได้หลายแม่มันบ่
หลายแม่มัน
เบิ่งแน่ โอ้ เป็นไข่เนาะเป็นไข่ต้น เป็นไข่ต้นอีหลี อืม อืม ตื่นมาแล้ว
อืม
ย้ำมาย้ำมา แม่เพิ่นหลายนะคะหลัง
เทก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นกัดไข่
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
อืม อืมแม่เพิ่นเริ่มมัน ตายเร็วแล้วครับ เพราะอากาศมันร้อนแล้ว เอ้า เอาจังเบิ่งว่ามันห้างนี้เราได้หลายเท่าใดเนาะ อืมห้างนี้ก็ได้อยู่ครับ ได้ทัพพีหนึ่งตัวนี้ <laughs>
หลายกว่าบางอย่างนี่อยู่เด้เนาะ
เออเป็นไข่ใหญ่ ไข่ตรงตัวนี้
แม่เพิ่นเริ่มไต่ไวแล้ว
อืม เอาย่างไปอีกก่อนหามันเห็นอีกเนาะ บางห้างหามัน ได้เติมกัน ฮอดบ้านแล้วครับ รอเบิ่งหลายโนนอยู่บ่ได้ ได้เท่านี้ก็ถือว่าได้การแล้ว พอได้กินครับสองคาบพู้นล่ะนี่เนาะ
โอ้ได้หลายเติบพุ่นใด
อืมได้หลายเติบอยู่ครับ
ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ
ได้วางอยู่สี่ทัพพี
สี่ทัพพี
<laughs> ครับ ศัพท์ใหม่สี่ทัพพี
<laughs>
เนาะ ก็ถือว่าได้ถ้วยน้อยหนึ่งครับ
แม่น
ได้อยู่
กำลังเราเป็นไข่ต้นนะคะ ถ้าเฮอใบไม้ป่งสะก่อนเพิ่นก็จั่งสิเป็นหลาย
แม่น ปีนี้ก็ใบไม้ป่งใหม่พู้นล่ะ
ช้าแหน่จักหน่อย แต่ก็ได้กินแน่นอนนะคะ
อืม พร้อมผักหวานพู้นเลย เจ้าเผลอปีนี้น่ะ
ย้านแม่นอยู่ผักหวานก็ยังไม่ทันได้เห็นเป็นตะป่อมตะแป่มผักหวานก็ได้ จักอีกสักสาม
แม่น
สองสามอาทิตย์จั่งสิได้เจาะเบิ่งใหม่
ครับ เนาะ
แม่น
เอ้า มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ
จ้ะ
ครับ ไปหาทำอย่างอื่นก่อน บัดนี้เนาะ ไป ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ